เคยไปเยี่ยมผู้ป่วย ที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่ง หอผู้ป่วยเนี่ยที่ไปเยี่ยมเนี่ยเป็น หอผู้ป่วยรวมนะ คนไข้แต่ละคนก็อาการหนักๆทั้งนั้น นะมีเครื่องช่วยหายใจ มีสายเรียงระยางกัน แทบทุกเตียงเลย แล้วก็ในหอผู้ป่วยเนี่ย บังเอิญสังเกตเห็น ป้าย ที่ติดเอาไว้ ดูเหมือนจะเตือนใจผู้ป่วยนะแต่ที่จริงเตือนใจ คนที่ไม่ป่วยด้วย ข้อความนั้นคือว่า อร่อยปากลำบากไต เนี่ยเป็นคำที่ จำได้ง่ายมากนะ แล้วก็ มัน ตรงกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเวลานี้หรือว่าเกิดขึ้นทั่วโลก คือ คนในนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ย ชอบกินของเค็มๆนะ ชอบกินของเค็มๆซึ่งก็หมายความต้องใส่เกลือไปเยอะๆ ไอ้เกลือเนี่ยนะกินมากๆเข้า ไตก็พังนะเรียกว่าไตวาย คนไทยเดี๋ยวนี้ ไตวายกันเยอะ เหตุผลสำคัญนั่นเนี่ยคือกินเค็มเยอะนะ ที่จริงเนี่ย องค์การอนามัยโลกเขาบอกนะ ไม่ควรกินเค็มเนี่ย เกิน ถ้าเป็นเกลือนะ1ช้อนชา คือ5กรัมนะ ถ้าคิดเป็นมิลลิกรัมถ้าเป็นเกลือโซเดียมก็ 2,000 มิลลิกรัม นะ แต่ว่าคนไทยเนี่ย วันวันหนึ่งเนี่ย กินเกินนะค่าที่เขากำหนดเอาไว้เนี่ย 2-3 เท่าเลยทีเดียวนะ แล้วพอกินมากๆเข้าสะสมมากๆเข้าไตนี่ก็แย่ มันไม่ใช่แค่ลำบากไตนะ แต่ว่าไตทรุดเลย แล้วคนไทยก็ไม่ค่อยตระหนักว่าเรากินเค็มเยอะมากนะ ที่จริงเนี่ยอร่อยปากมันไม่ใช่แค่ลำบากไตนะ มันลำบากหัวใจด้วย เพราะว่านอกจากกินเค็มแล้วยังชอบกินหวาน ใส่น้ำตาลเยอะมากนะ ทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย หรือส้มตำเนี่ย หวานมากนะ เห็นคนบางคนสั่งก๋วยเตี๋ยวมานี่ เรียกว่าเติมน้ำตาล คงเพราะเป็นของฟรีนะหลายช้อนเลยนะ ไม่ใช่ช้อนชานะ ช้อนโต๊ะ ทั้งที่เนี่ยเขากำหนดว่าเนี่ย ค่าที่ปลอดภัยเนี่ยน้ำตาลนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็24กรัม ถ้าเป็นช้อนชาก็6ช้อนชา นะ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะเฉพาะแค่ น้ำอัดลมเนี่ยนะ น้ำตาลเนี่ย มันก็เกินค่ามาตรฐานไปแล้ว 2-3 เท่า ยิ่ง เกลือยิ่ง ชาเขียวนะ ชาเขียวขวดหนึ่งเนี่ย น้ำตาลมันยิ่งกว่าน้ำอัดลมอีกนะ อาจจะเรียกว่า3 เท่าเลยทีเดียว เพราะชาเขียวที่คนไทยเราชอบกินเนี่ยมันต้องหวานด้วย นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนไทยเราเนี่ยเราจึง เป็นเบาหวานกันมาก และไม่ใช่เบาหวานเดียวนะความดันด้วย ไอ้ความดันนี่มันก็มีผลกระทบต่อหัวใจ และยิ่งกว่านั้นคือว่าไอ้ น้ำตาลเนี่ยที่พอมันแปรสภาพนะ กลายเป็นไขมันเนี่ยมันก็ไปเกาะอยู่ตามเส้นเลือดหัวใจ นะ ก็ทำลายหัวใจอีกนะ ทำลายในแง่ที่ว่าเนี่ยพอเส้นเลือด ตีบตันขึ้นมาหัวใจแย่เลย และถ้ามันเป็นหลอดเลือดสมองนะสมองก็แย่นะ บางทีเกิดโรคสโตรกนะ เส้นเลือดหัวใจ นะตีบตันนี่ ก็สมองก็เรียกว่าหยุดทำงานไปเลย เสียหาย กลายเป็นเจ้าชายนิทราไปเลย เพราะนั้นเรียกว่าเนี่ย แค่กินหวานเนี่ยนะมันก็มีผลต่อร่างกาย อวัยวะหลายส่วน และไม่ใช่แค่ ชอบกินเค็มชอบกินหวานนะชอบกินมันด้วยนะ โอ้นี่มันมีผลต่อหัวใจมีผลต่อ สมองมากทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทอไปแล้วเนี่ย พูดว่าอร่อยปากลำบากตายนี่มันยังไม่ครบถ้วนนะเรียกว่าต้องพูดว่าอร่อยปากลำบากทั้งตัวเลย เพราะว่า อวัยวะหลายส่วนก็ เดือดร้อนจากการที่เราชอบกินของอร่อย ถูกปาก และตับนี่ก็อาจจะโดนด้วยนะโดยเฉพาะคนอีสานนี่ชอบกิน ปลาดิบนะ ปลาดิบนี่มันก็มีพยาธิใบไม้ในตับ กินเข้าไปเนี่ย นะก็เกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับ หรือบางทีเกิดเป็นมะเร็งตับ เป็นกันเยอะนะคนอีสานเนี่ย แล้วทั้งนี้ก็ที่รู้นะ ว่า ไอ้ปลาดิบเนี่ยนะมันเป็นอันตรายอย่างร้ายแรงนะ ต่อตับนะ แต่คนอีสานก็ยังกินนะ แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าเติมเหล้าตามเข้าไป มันจะฆ่าพยาธิใบไม้ในตับได้หนักเข้าไปใหญ่เลย มีความเชื่อแบบนี้นะว่ากินเข้าไปเถอะปลาดิบ แล้วก็กินเหล้าตามนะเดี๋ยวปลอดภัย อันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า กินแต่ของชอบนะของที่ถูกปากหรืออร่อยปากนี่ มันลำบากนะ ลำบากทั้งตับทั้งไตทั้งหัวใจทั้งปอดบางทีตาด้วยเรียกว่าทั้งตัวเลย และที่จริงแล้วคนเราเนี่ยไม่ได้ชอบเฉพาะ ของหวานของเค็ม ของมันอย่างเดียวนะ เราชอบสบายด้วย สบายเนี่ย นะ ก็อันตรายนะ เดี๋ยวนี้เรารักสบายกันมาก โดยที่ไม่รู้ว่าการที่เรารักสบาย เช่นนั่งนั่งนอนนอนไม่ชอบออกกำลังกายไปไหนก็ขับรถนั่งรถไม่ยอมเดิน นะ ขึ้นตึกก็ไม่ใช้บันไดแต่ใช้ลิฟต์ตรงนี้รักสบายแบบนี้ มันจะตายเร็วนะ แล้วเนี่ยต้อง มีคำขวัญเตือนใจว่า รักสบายจะตายเร็วนะ แล้วนี่มันไม่ใช่แค่ คำขู่นะมันเป็นจริงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คน ตายเนี่ยอายุสั้นเนี่ย ก็เพราะความรักสบายนี่แหละไม่ออกกำลังกาย และการไม่ออกกำลังกายนี่มันก็ทำให้เกิดโรคหลายอย่างนะไม่ใช่แค่โรคหัวใจ นะ หรือว่าโรคอ้วนนะ ไตวายนี่ก็เป็นผลมาจากการที่ไม่ออกกำลังกายด้วยเหมือนกันนะมันไม่ใช่เพราะว่ากินเค็มอย่างเดียว นะ นั้นเตือนใจตัวเองก็ดีนะรักสบายจะตายเร็วนะ แล้วคนเราไม่ได้แค่ ชอบของอร่อย รักสบายนะ เรารักสนุกด้วย รักสนุกนี่ก็จะทุกข์ถนัดเลยนะ สนุกไม่ว่าจะเป็นสนุกจากการ ขับรถซิ่ง สนุกจากการไปสังสรรค์ หรือว่าสนุก นะจาก การเล่นเกมออนไลน์พวกนี้ ตามมาด้วยความทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าดูดีๆนะของที่เราชอบเนี่ยของที่ถูกใจนี่ มันล้วนเป็นภัยต่อตัวเราทั้งนั้นนะทั้งกายและใจ ไอ้ของที่เราไม่ชอบเนี่ยนะมันไม่ค่อยเป็นโทษกับเราเท่าไหร่เพราะว่าเรามักจะหนีห่าง ไอ้ของชอบต่างหากที่มันจะเป็นโทษกับเราเพราะว่าพอเราชอบแล้วเราก็เสพเราก็ใช้เราก็คลุกคลีกับมันติดมัน แล้วก็เกิดโทษ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือของชอบนะ ส่วนของไม่ชอบเนี่ยบางอย่างเนี่ย ที่มันเป็นประโยชน์เราควรจะ เข้าไปข้องแวะเกี่ยวข้องนะ เช่นอาหารที่จืดเนี่ย นะมันเราไม่ชอบหรอกนะแต่ว่ากิน บ่อยๆก็ดี นะ หรือว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่มีใครชอบอ่ะ แต่ถ้า ออกอยู่เรื่อยๆก็ดีนะ แม้กระทั่งการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่มีใครชอบหรอกนะ มันน่าเบื่อ แต่ว่าเป็นของดีที่เราต้องเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ให้ระวังเอาไว้นะของชอบเนี่ย โดยเฉพาะของที่ถูกปาก อันนี้ มันมักจะเป็นโทษกับเรานะในระยะยาว เตรียมรับพร สิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเยวะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตหวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสทิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามาทายานามันทนายานาวิโภสนายา ยาวาเทวะอิมาสกายาสัจติยาปนายาวิหิงสุปารันติยา ปัจจริยานุภาหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนา ปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโลจาติ